รวม 7 บทสวดมนต์ก่อนนอน เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ชีวิตคนเราหลีกหนีจากความทุกข์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีหนทางในการบรรเทาความทุกข์เหล่านั้น ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีฮีลใจตัวเองที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะใช้วิธีการออกไปพูดคุยกับคนอื่น ไปดูหนัง ฟังเพลง หรือออกไปเที่ยว แต่ถ้าชีวิตกำลังเจอเรื่องแย่ๆ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทำอย่างไรก็ไม่สงบ ลองสวดมนต์ก่อนนอน เพื่อฝึกให้จิตใจสงบ นอนหลับสบาย ผ่อนคลายความกังวลที่มีอยู่ในใจ บทความนี้ได้รวบรวมบทสวดมนต์ก่อนนอน เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องงานและเรื่องเงินมาให้ทุกคนแล้ว ประโยชน์จากการสวดมนต์ก่อนนอน หากอยู่ในจุดที่ตั้งสมาธิไม่ได้เลย หรือจิตใจกำลังฟุ้งซ่าน การสวดมนต์ก่อนนอนถือว่าช่วยให้จิตใจสงบขึ้น ลองมาดูประโยชน์ที่ได้จากการสวดมนต์กันดีกว่าว่า ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยฝึกให้มีสมาธิ จิตใจสงบ และเมื่อสภาพจิตใจตั้งมั่นมากๆแล้ว ก็จะทำให้สามารถทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างราบรื่น ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ เมื่อสุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วย ดังคำโบราณกล่าว ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว จึงทำให้สุขภาพกายแข็งแรง ใบหน้าสดใส เพราะมีพลังใจเต็มเปี่ยม หากใครอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ การจัดการกับความคิดของตัวเองจึงสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย เมื่อสุขภาพจิตดีและสุขภาพกายแข็งแรง จึงทำให้ไม่เกิดความทุกข์ และเมื่อคนเรามีความสุข การกระทำ การพูดการจาก็จะดีตามไปด้วย ส่งผลให้เป็นที่รัก เป็นที่เคารพของคนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงาน รวมถึงเจ้านายด้วย 1. บทบูชาพระรัตนตรัย บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เป็นบทสวดที่ช่วยเตือนใจให้กับคนที่กำลังมีความกังวล ประสบปัญหาที่กำลังทำให้ทุกข์ใจ ทำให้เข้าใจกับสาเหตุของความทุกข์ เพื่อที่จะหลุดพ้นให้ได้ในที่สุด สามารถสวดตอนไหนก็ได้ที่ต้องการ แต่นิยมสวดเมื่อต้องการที่พึ่งทางใจ หรือก่อนประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อให้เราได้มีสมาธิที่มั่นคงมากขึ้น เริ่มสวดบทบูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆัง นมามิ กราบ 2. บทนโมสรรเสริญพระพุทธเจ้า บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า เป็นบทสวดเพื่อการระลึกถึงอุปการคุณของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมรับให้พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพาทางใจ สามารถสวดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนที่ยามที่ต้องการความตื่นรู้ก็ได้เช่นกัน เริ่มสวดบทนโมสรรเสริญพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3. บทอาราธนาศีลห้า บทสวดมนต์อาราธนาศีลห้า เป็นบทสวดที่นิยมสวดเมื่อเข้าวัดทำบุญ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อเป็นการกล่าวว่าจะรักษาศีลทั้ง 5 ข้อต่อหน้าพระสงฆ์ เริ่มสวดบทอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แปลว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลทั้ง 5 ข้อ พร้อมทั้งพระรัตนตรัย เพื่อประโยชน์ต่อการรักษาด้วยเถิด
4. บทสมาทานศีลห้า บทสวดมนต์สมาทานศีลห้า เป็นบทสวดมนต์ที่นิยมสวดหลังกล่าวบทสวดอาราธนาศีลห้าไปแล้ว โดยพระสงฆ์จะกล่าวบทสวดสมาทานศีลห้า เพื่อให้เรากล่าวตาม เสมือนเป็นการขานรับ พร้อมทั้งการบอกกล่าวว่าจะปฏิบัติตามศีลอย่างเคร่งครัด เริ่มสวดบทสวดมนต์สมาทานศีลห้า กล่าวสามจบ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการลักขโมยของผู้อื่น Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการพูดเท็จ Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 4. บทสมาทานศีลห้า บทสวดมนต์สมาทานศีลห้า เป็นบทสวดมนต์ที่นิยมสวดหลังกล่าวบทสวดอาราธนาศีลห้าไปแล้ว โดยพระสงฆ์จะกล่าวบทสวดสมาทานศีลห้าเพื่อให้เรากล่าวตาม เสมือนเป็นการขานรับ พร้อมทั้งการบอกกล่าวว่าจะปฏิบัติตามศีลอย่างเคร่งครัด เริ่มสวดบทสวดมนต์สมาทานศีลห้า กล่าวสามจบ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการลักขโมยของผู้อื่น กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌปวาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 4. บทสมาทานศีลห้า บทสวดมนต์สมาทานศีลห้า เป็นบทสวดมนต์ที่นิยมสวดหลังกล่าวบทสวดอาราธนาศีลห้าไปแล้ว โดยพระสงฆ์จะกล่าวบทสวดสมาทานศีลห้าเพื่อให้เรากล่าวตาม เสมือนเป็นการขานรับ พร้อมทั้งการบอกกล่าวว่าจะปฏิบัติตามศีลอย่างเคร่งครัด เริ่มสวดบทสวดมนต์สมาทานศีลห้า กล่าวสามจบ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการลักขโมยของผู้อื่น กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌปวาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท โดยจะละเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 5. บทแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและสัตว์โลก บทสวดมนต์สำหรับแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและสัตว์โลก มีจุดประสงค์เพื่อแสดงความปรารถนาที่ดีต่อผู้อื่น ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ นิยมสวดก่อนนอน ระหว่างตักบาตร หรือหลังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาใกล้เสร็จแล้ว เพื่อให้จิตใจสงบสุข เริ่มสวดบทแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพภายปัจชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด 6. บทแผ่เมตตาให้ตนเอง บทสวดมนต์สำหรับแผ่เมตตาให้ตัวเอง เป็นการสวดเพื่อทำให้ตัวเองมีสมาธิ จิตใจสงบ ปราศจากความทุกข์ เสมือนเป็นการอวยพรให้ตัวเองมีความสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไป สามารถสวดตอนไหนก็ได้ตามที่ต้องการ หรืออาจจะสวดช่วงที่กำลังทุกข์ใจ แต่ไม่มีที่พึ่งพาทางใจ การสวดมนต์เพื่อแผ่เมตตาให้ตัวเอง ก็เป็นอีกวิธีให้กำลังใจตัวเองในการใช้ชีวิตอีกวิธีหนึ่งด้วยเช่นกัน เริ่มสวดบทสวดมนต์ กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัปพายปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อาหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด 7. บทแผ่ส่วนกุศล บทสวดสำหรับแผ่ส่วนกุศลให้แก่บิดา มารดา ญาติ มิตร อาจารย์ที่มีพระคุณ เทวดาประจำตัว หรือแม้แต่บรรพบุรุษที่มีกรรมกลายเป็นเปรต เจ้ากรรมนายเวรทั้งชาตินี้ หรือชาติที่แล้ว บทสวดนี้เป็นบทสวดมนต์ที่นิยมสวดก่อนนอน เพราะเป็นการระลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น แต่รู้สึกได้ เริ่มสวดบทสวดมนต์ อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hontu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันด้วยเทอญ